โซเชียลมีเดียตัวใหม่ Ask.fm กำลังเป็นที่นิยมในหมู่ผู้เสพสื่อออนไลน์ Ask.fm มีคอนเซปต์ง่ายคืออยากรู้ แต่ไม่อยากเปิดเผยตัวตน เพราะเป็นโซเชียลมีเดียที่เปิดโอกาสให้เข้าไปถามเจ้าของบัญชี Ask.fm โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยชื่อของคนถามก็ได้ ด้วยความที่ไม่จำเป็นจะต้องบอกชื่อบอกเสียง จึงเปิดโอกาสให้คนเข้ามาถาม เข้ามาเกรียน เข้ามาจีบ เจ้าของบัญชี Ask.fm ได้อย่างสนุกปากครับ แต่อีกหนึ่งคมของดาบนี้ คือความอันตรายที่มาจากถ้อยคำของผู้คนนิรนาม อย่างเหตุที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ว่ามีเด็กที่อายุไม่ถึง 15 ปี ฆ่าตัวตาย หลังจากเข้ามาใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนี้ แล้วเจอข้อความดุด่ารุนแรง จากปลายทางที่ไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหน ปัญหาบานปลายถึงขนาดที่ว่า เคยมีคนเสนอให้ยกเลิกโซเชียลมีเดีย Ask.fm ไปซะ ส่วนตัวผมก็ใช้เจ้าแอปพลิเคชัน Ask.fm บ้างนะครับ แต่ว่าก็ใช้แบบมีประโยชน์บ้าง หรือว่าบางทีก็เล่นสนุกบ้าง แต่ว่าหนึ่งในคนที่ใช้เจ้าแอปพลิเคชันอันนี้ได้อย่างมีประโยชน์ ก็คือนายแพทย์นรินทร์นะครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นคุณหมอเนี่ยก็ทำให้มีคนเข้ามาสอบถามเรื่องของปัญหาสุขภาพอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยววันนี้มาคุยกับคุณหมอนรินทร์กันครับ หมอสวัสดีครับ หมออย่างAsk.fm เนี่ยนะครับมันต่างจาก
ครับผม
Twitter ตรงที่มันสามารถไม่เปิดเผยชื่อได้ใช่ไหมครับ
ไม่ไป ใช่ ครับ
อย่างอันนี้มันช่วยเวลาตอบคำถามคนไข้มากขึ้นบ้างครับ
คือในลักษณะของการตอบสำหรับคนตอบเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า เขาถามอะไรมาโดยรวมเนี่ยเราก็จะให้คำตอบตามหลักวิชาการเขาอยู่แล้วนะแต่ว่าสำหรับคนถามเนี่ยก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะบางคนเขาไม่อยากเปิดเผยชื่อตัวเองเวลาถามคำถามบางอย่างที่เป็นความลับเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรของเขาอย่างเงี้ยแต่ก็จะเจอเหมือนกันบางคนที่ถามเข้ามาแบบเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีบ้างครับ
ครับก็มีคือแต่ว่าข้อดีก็น่าจะมีมากกว่าใช่ไหม
ใช่ฮะ
คือก็เป็นโอกาสเพราะว่าหลายคนที่ใช้ Twitter อาจจะไม่อยาก
ใช่ใช่
บอกว่าเขาเป็นใคร
ใช่ฮะก็คำถามที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามเรื่องสุขภาพ นะก็จะเป็นเน้นเรื่องของการกระชับสัดส่วนต่างๆมีการมาบอกน้ำหนักตัวส่วนสูงแล้วก็ดูว่าอยากจะขอคำแนะนำว่าต้องปรับเปลี่ยนยังไง
อืม
นะบางคนก็จะถามคำถาม เรื่องส่วนตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะกล้าถามมากขึ้น
อืม
ที่ดีกว่า Twitter อันหนึ่งคือ การตอบเนี่ยมันไม่จำกัดที่140ตัวอักษรละมันตอบได้ยาวตอบได้ละเอียดมากขึ้นนะแต่ว่าเราก็พยายามจะใช้คำตอบที่ค่อนข้างกระชับให้เขาเข้าใจได้สั้นๆแล้วก็ข้อดีของเราก็คือว่าเรามีเป็นลิงก์บทความที่เราเขียนเก็บไว้อยู่แล้วเนี่ยในคลังเนี่ยเราก็จะแปะลิงก์อันนั้นซึ่งสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้เพิ่มเติม
อืม อื ครับ
ก็น่าจะดีขึ้นแน่นอนว่าการให้คำปรึกษาบนโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่การรักษา
ถาม
นะฮะคือถ้าการรักษาจริงๆเนี่ยหมอเองต้องซักประวัติแบบละเอียดไม่ใช่แค่140ตัวอักษรแล้วก็จะไปวินิจฉัยเขาได้นะฮะต้องมีการตรวจร่างกายต้องมีการตรวจแลบนะฮะแต่ว่าในโลกออนไลน์เนี่ย เราให้คำแนะนำแบบกว้างๆนะครับว่าจากที่เขาปรึกษามาเนี่ยเขามีโอกาสเป็นอะไรได้บ้างตั้งแต่ที่นิดๆหน่อยๆไปจนถึงโรคที่มันร้ายแรง แต่ว่าก็ต้องกำชับตอนท้ายเข้าไปว่าถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นจริงๆหรือถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ต้องพบหมอแล้วนะ
อืม
งั้นบางคนจะถามยาไปเลยว่าโรคนี้ต้องรักษาด้วยยาอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่บอกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆเขาใช่โรค ที่เราคิดว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าจนกว่าจะได้ตรวจร่างกายได้ตรวจแลบเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
งั้นการที่เอาข้อมูลจากของคุณหมอทั้งหลายในโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆแต่ทุกอย่างก็ต้องกลับมาดูที่ตัวเองว่าอาการไม่ดีขึ้นไหมมีอาการผิดปกติไหม ถ้ามันเป็นจริงๆยังไงก็ต้องมาพบแพทย์อันนั้นดีที่สุดนะ
อืมครับผมอันนี้ก็เหมือนเป็นคลายข้อสงสัยเบื้องต้น
ครับ ใช่ใช่ก็บอกกว้างๆบอกโอกาสที่จะเป็นอะไรได้บ้างนะแต่ว่าเราจะไม่ฟันธงนะ
ครับคำถามอีกอันหนึ่งที่คนนิยมกันมากคือหมอคะใส่โอนามิช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหม ซึ่งก็ดูแล้วดูอย่างผมก็ดูยากนะว่าถามจริงหรือว่าเกรียนเนี่ยเพราะบางอย่างมันเริ่มดูยาก
ฮะ ครับอันนี้มันดูก้ำกึ่งแต่ว่าถ้าเอาหลักวิชาการมาใส่เนี่ยการที่จะลดน้ำหนักจริงๆตามแนวที่ผมให้คำปรึกษาเนี่ยก็คือไม่พ้นเรื่องของอาหารทานอาหารให้ดีออกกำลังกายนะนอนหลับให้พอนะให้ตรงเวลาเนี่ยฉะนั้นไอ้เครื่องมืออื่นๆเนี่ยที่มันไม่มีวิจัยแต่ว่าเขาเชื่อกันว่าหรือว่าเขาบอกว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเนี่ย มันก็จะถือว่าไม่มีวิจัยสนับสนุน
ครับ
ครับแต่ว่าอันนี้ก็เลยตอบแบบวัยรุ่นถามมาก็ตอบแบบวัยรุ่นตอบไปนะก็เกลียนกลับไปนิดนึงนะ
เออ หมอก็ตอบว่าถ้าเอามาพันปากไว้ก่อนอาหารก็ช่วยได้แน่นอน
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นคำถามคำตอบที่คือฟังแล้วเก็ตเลยนะว่าเออมัน
ใช่ใช่แต่ว่าหลายๆคนใน Twitter พอเขาอ่านอันนี้บอกเขาก็ไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเขาเองบอกว่าหมอหมีตอบโหดว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะ
เออ ครับอันนั้นก็จะเกรียนๆสนุกหน่อยแต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่สามารถส่งเป็นลิงก์ไปได้เลยได้เหมือนกันนะครับอย่าง
ครับก็จะแปะพวกบางทีเขาจะขอท่าลดน่องลดสะโพกขอท่าลดพุงวิธีการฝึกอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะเลือกคลิปที่เหมาะสมกับคำถามของเขาแล้วก็ แปะคลิปเข้าไป
อืม
นะบางทีก็จะมีการแปะรูปบางอย่างนะอย่างเช่นเขามีถามว่าสัดส่วนของอาหารว่าจะลดน้ำหนักจะทานอาหารยังไงดีเนี่ยเราก็ เอารูปของ healthy eating plate ซึ่งเป็นสัดส่วนในหนึ่งจานว่าควรจะมีผักกี่เปอร์เซ็นต์มีข้าวกี่เปอร์เซ็นต์ให้เขาเห็นภาพอย่างเงี้ย
ครับผม เนี่ยนะครับก็ มีคำถาม มากมายนะครับ
ครับ
อย่างอันนี้คำถามที่ยังค้างไว้อยู่ก็ยังมีอยู่เต็มเลยนะครับ
ครับก็ยังต้องทยอยตอบนะฮะคือถ้าตอบในบางช่วงเวลาสมมุติไปทยอยตอบในช่วงภาคค่ำเนี่ยซึ่งช่วงที่คนเขาเล่นเยอะใช่ไหมฮะ
อืม
ตอบไปคำถามหนึ่งนี่อาจจะมีคำถามโผล่มาอีก3เพราะเขาเห็นแล้วว่าเราเริ่มมาออนไลน์อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับเมื่อก่อนตอนที่งานยังไม่เยอะเท่าไหร่ไม่ยุ่งเท่าไหร่เนี่ยกลางวันก็จะทยอยตอบ Twitter ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะแต่ว่าพอมีตัว Ask เข้ามาเนี่ยพอดีช่วงนี้งานจะยุ่งขึ้นนะก็เลยจะแบ่งเป็นช่วงตอบ บางทีตอบไม่ทันก็บอกเขาว่าตอนนี้ยังเหลือค้างอยู่อีก100คำถามนะให้คนเขาเห็นว่ามันยังเยอะอยู่
เออ
มันข้อเสียของมันอีกอันหนึ่งคือ บางทีเราตอบช้าเนี่ยเขาจะถามคำถามเดิมเข้ามา
อืม
เป็นครั้งที่2เป็นครั้งที่3อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทยอยตอบไปครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม ครับผมฮะขอบคุณคุณหมอมากครับเป็นประโยชน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับได้ครับครับสวัสดีครับ
สำหรับในประเทศไทยยังไม่มีกรณีที่น่าเศร้าสลดแบบนั้น แถมยังมีอีกหลายกรณีที่สามารถนำ Ask.fm มาปรับใช้ได้อย่างมีประโยชน์อีกด้วย อย่างเช่นคุณหมอที่โด่งดังในโลก Twitter อย่างหมอหมี ที่โด่งดังในโลก Twitter ที่ใช้ Ask.fm เพื่อช่วยตอบคำถามสุขภาพ ให้กับคนไข้และคนที่มีข้อสงสัย Ask.fm อาจจะอยู่คู่คนไทยอีกนาน หรือว่าอาจจะเลิกใช้กันอย่างรวดเร็วจนจดจำแทบไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญคือการเลือกใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ไม่เป็นมลภาวะกับสังคมครับ